สวัสดีค่ะเมย์ เทย์เลอร์ค่ะสำหรับวิดีโอคลิปนี้เราก็จะมาดู Publisher Rocket เป็นการรีวิวซอฟต์แวร์นี้ซึ่งเมย์ก็ไม่ได้ทำไม่ได้ทำรีวิวมานานแล้วค่ะ ก็เป็นการอัปเดตทีนี้ก็มีการเปลี่ยนแปลง เยอะพอสมควรนะคะ ก็มีเนี่ยค่ะคุณจะเห็นว่ามี Amazon Ads โดยกรณีที่คุณต้องการที่จะทำโฆษณาค่ะ แต่ว่า แล้วก็มี tutorial ถ้า tutorial นี้ก็จะไปที่เว็บไซต์ของเขาก็เป็นลิงก์นี้ค่ะ ก็มีหลากหลายพอสมควรนะคะ ก็ ดูแล้วคุณสามารถที่จะ ทำตามแล้วก็ใช้ใช้ซอฟต์แวร์นี้ได้เลย แต่ว่านี้มันก็จะทำให้ดูคร่าวๆแล้วกันว่าใช้ยังไงก็ อันแรกเลยก็ keyword search ก็แน่นอนว่าเป็น keyword ที่คุณต้องการที่จะค้นหา อันนี้ competition analyzer เป็นการค้นหาคู่แข่ง category search ก็เป็นการหาพวกหมวดหมู่อะค่ะ แล้วก็ Amazon Ad อันนี้กรณีที่คุณต้องการที่จะ ดู เอ เอส ไอ เอ็น หรือว่า ไอ เอส บี เอ็น lookup ก็คุณก็แค่ใช้ พิมพ์กรอกข้อมูลหมายเลข ไอ เอส บี เอ็น หรือ เอ เอส ไอ เอ็น ขึ้นไปก็จะแล้วก็ก็จะมีข้อมูลของหนังสือพวก planner ของเล่มนั้นๆ ประมาณนี้ค่ะ ทีนี้ สำหรับวิดีโอคลิปนี้เราจะเน้นแค่ keyword search เพราะว่าเป็น จะใช้เยอะที่สุดว่างั้นเถอะแล้วอีกอันหนึ่ง category search นี่กรณีที่ คุณต้องการที่จะเพิ่มหมวดหมู่ ก็ต้อง contact ต้องติดต่อ support ว่าคุณต้องการหมวดอะไรก็คุณก็ copy paste สมมติว่าเป็นหมวดหมู่นี้คุณก็ copy paste ก็แจ้งให้เขาว่าคุณต้องการเพิ่มเพิ่ม หนังสือ e-book planner พวกสมุดระบายสีในหมวดหมู่นั้นๆทีนี้ เมื่อกี้มันก็ลองใช้ดูแล้วครับก็ ก็ได้ keyword ได้ได้ตลาดประมาณ สองสาม ตลาดจากแค่คลิกคลิกแค่ไม่กี่ครั้งก็อันแรกเลยก็คือ coloring books for girls อีกอันหนึ่งก็คือ coloring books for boys แล้วก็ไปดูทีนี้ขอเตือนนิดนึงเรื่องของ trademark copyright ประมาณนี้พวก trademark ก็อย่างเช่นคำว่าอันนี้เห็นไหมคะว่า Disney ก็ไม่ได้นะคนใช้ไม่ได้เป็น เป็นลิขสิทธิ์ของ Disney แล้วก็อีกอันหนึ่งรู้สึกว่าฮ้องหรือเปล่าที่เจอมันก็ไม่ได้คลิก Disney เหมือนกันนะคะก็ โปเกมอนก็ไม่ได้เพราะว่าเป็นลิขสิทธิ์ก็ระวังจุดนี้นิดนึง ทีนี้ แค่คลิกไม่กี่ครั้งปรากฏว่าหาตลาดได้อันนี้เห็นไหมคะ Coloring Books for Girls School Animals ก็จะแนะนำให้ เลือกตลาดที่มีวางขายน้อยกว่า หนึ่งพัน เล่ม อันนี้ก็ อีกอันหนึ่งเขาก็บอกว่ามีเฉลี่ยต่อหน้าสำหรับกรณีนี้เป็น keywords นี้เนี่ยมีโดยเฉลี่ย แปดสิบห้า หน้า แล้วก็มีคู่แข่ง เก้าร้อยสามสิบห้า คือที่วางขายราคาต่อเล่มประมาณนี้ แล้วก็ โดยเฉลี่ยเนี่ยก็คือต่อเดือนก็ทำยอดขายได้ประมาณเกือบ แปดหมื่น นะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจำนวน Search ก็ไม่ค่อยเยอะ แต่ว่า ตอนนี้คนทำธุรกิจนี้เยอะขึ้น กรณีที่คนต้องการจริงๆ ถ้าสำหรับมือใหม่ว่าจะแนะนำให้ทำธุรกิจ coaching สร้างแบรนด์ออนไลน์ธุรกิจ affiliate marketing แต่ว่ากรณีคุณต้องการที่จะทำธุรกิจนี้จริงๆ ก็แนะนำว่าให้เลือกตลาดที่มีวางขาย หนึ่งพัน เล่ม ถ้าหากว่าคุณจะหาตลาดเองโดยไม่ใช้ซอฟต์แวร์ก็จะใช้เวลานานนะคะ ก็แนะนำให้คุณใช้ซอฟต์แวร์ แล้วก็ ก็คือแนะนำให้หาตลาดที่มีวางขายอย่างอันนี้อีกอันหนึ่งที่เจอก็คือ The ninety Skill Vibes Coloring Book มีวางขายแค่ สองร้อยหกสิบเอ็ด เล่ม แล้วก็ ยอดขายความต้องการสูงนะคะ Search เยอะมากประมาณ หกร้อยหกสิบ ต่อเดือน แล้วก็ยอดขายอยู่ที่ สามพัน เหรียญต่อเดือน ต่อเล่มราคาอยู่ที่ เจ็ด เหรียญ แล้วก็จำนวนหน้า แปดสิบเก้า หน้า แล้วก็คุณสามารถที่จะคลิกตรงนี้ แล้วก็ไปดูได้ค่ะ แล้วก็ ส่วนใหญ่ที่ไม่คลิก เวลาคลิกมาคลิกอย่างที่คลิกกันดูเมื่อกี้นี้ก็จะได้แบบไอเดียดีๆ ก็ซ้ายมือก็จดโน้ตหนึ่งว่าเขามีแบบว่าตลาดไหนก็จะได้ ไอเดียในการหาตลาด อีกแนวทางหนึ่งประมาณนี้ค่ะ อันนี้ก็ กลับมาดูที่ของผู้ชายเด็กผู้ชายเมื่อกี้ก็รู้สึกว่าอันนี้ค่ะก็เป็น bundle ก็ bundle ก็คือตอนนี้ Amazon อนุญาตให้คุณเพิ่มซีรีส์ได้ซีรีส์เนี่ยก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะมีสามเล่มมันอาจจะทำแบบเป็น coloring books ของเด็กผู้ชาย แล้วก็อาจจะเป็นสมมติว่าคุณทำอายุแปดถึงสิบสองแล้วก็มา bundle ขาย ประมาณนี้ค่ะ อันนี้อันนี้เป็น gymnastics ก็มีวางขายแค่ไม่ถึงเจ็ดร้อย แล้วก็ เมื่อกี้ดูอันนี้ก็ความต้องการไม่ค่อยเยอะอย่างที่แจ้ง เอาที่มีวางขายหนึ่งน้อยกว่า หนึ่งพัน เล่ม แล้วก็ความต้องการอาจจะไม่เยอะแต่ว่า คุณทำหลายๆตลาดรวมกันก็ ก็ถือว่าโอกาสจะทำเงินมีได้เยอะก็มีมากค่ะ อีกอันนึงก็คือ Minecraft นี่เป็นลิขสิทธิ์ไม่ได้นะคะ ก็มีประมาณนี้วิธีการใช้ Publisher Rocket กรณีที่คุณต้องการที่จะซื้อซอฟต์แวร์นี้นะคะ ราคาอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะคะ ตอนนี้ก็ราคาก็เพิ่มขึ้นตอนที่ไม่ซื้อแค่เก้าสิบเจ็ด แต่ว่าข้อดีก็คือทุนชำระเงินครั้งเดียวก็ไม่ต้องจ่ายรายเดือนนะคะชำระเงินครั้งเดียวแล้วก็อันนี้เขาสรุปมาว่าใช้รายได้บ้างนะคะกัน Search ก็ไล่หลากหลายประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คุณสามารถทดลองใช้ได้นะคะสามสิบวันก็มี รับประกันความมั่นใจมีการันตีด้วย ก็กรณีที่คุณมีซอฟต์แวร์แล้วก็ต้องการจะดูวิธีการใช้ก็อย่าลืมคลิก tutorial พอคลิกนั้นก็จะไปหน้านี้ค่ะก็ไปที่ดูทำให้ดูเมื่อกี้นี้ คุณก็สามารถที่จะเข้ามา ดูได้ว่าทำยังไงแล้วก็ support เขาได้ยินนะคะ support เขาติดต่อเร็วตอบกลับเร็วภายใน ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปดชั่วโมงประมาณนี้ทีนี้กรณีที่คุณ ถ้าคุณต้องการที่จะดาวน์โหลดสมัยนี้ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แต่ว่าแนะนำให้ถ้าคุณพอมีงบให้รีบซื้อ เพราะว่าอย่างที่แจ้งตอนที่เมย์ซื้อแค่ เก้าสิบเจ็ด นี่ราคาเพิ่มขึ้นแล้วก็เพราะว่าเขามีแบบฟีเจอร์ ให้เพิ่มขึ้นมาเยอะค่ะ อย่างพวก Amazon Ads ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ เอ ซิน อันนี้ก็เพิ่งจะมาเพิ่มเหมือนกัน ก็คนที่ซื้อ เก้าสิบเจ็ด เหรียญก็สบายไปก็ ก็อย่างที่แจ้งก็คือหากคุณพอมีงบแนะนำให้เริ่มให้แนะนำให้รีบซื้อเลยค่ะ แล้วอีกอันอีกอีกเหตุผลหนึ่งก็คือคุณอาจจะสังเกตว่าตอนนี้พวกซอฟต์แวร์ส่วนใหญ่เนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็นระบบสมาชิกรายเดือนกันแล้วมันถึงได้สนับสนุนให้ทุกคนเปลี่ยนมา สนับสนุนให้ทุกคนหันมาทำ membership ก็มันก็จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ก็ จริงๆก็อยากจะเปิดสอนแต่ไม่แน่ใจว่ามีคนสนใจมากน้อยขนาดเพราะว่าเป็น recurring อ่า recurring ก็คือให้สมาชิกจ่ายค่าบริการรายเดือนเนี่ยก็จะมีรายได้แน่นอนนะคะ ทีนี้อ่า ก็ มีสองกรณีสำหรับอ่า Publisher Rocket ก็คือ เป็นไปได้ที่อนาคตก็จะปรับราคาใหม่แล้วอีกอีกเหตุผลหนึ่งก็คือเป็นไปได้ที่ ก็อาจจะเปลี่ยนมาเป็นแบบว่าสมาชิกต้องจ่ายค่าบริการรายเดือนเพราะว่าตอนนี้ซอฟต์แวร์ก็ใช้แบบนี้หมด รวมถึงพวก Amazon Tesla อ่า Netflix HelloFresh ก็ประมาณนี้ต้องจ่ายรายเดือน ทีนี้กรณีที่คุณไม่ต้องการจะหาตลาดเองไม่ต้องการจะซื้อ Publisher Rocket หรือว่าคุณซื้อไว้แล้วไม่มีเวลาหาตลาดนี่ก็ ก็ เปิดให้ลงชื่อจองเปิดให้ชำระเงินแล้ววันนี้ที่คุณต้องการที่จะ ต้องการที่จะอ่าให้ให้เมหาตลาดให้ค่ะก็เป็นแพ็คสามร้อยห้าสิบตลาดสมุดโน้ตทำเงินก็จะมีตัวอย่างประมาณนี้ค่ะก็คล้ายๆแบบนี้ก็คือ คัดเลือกเอาตลาดที่มีวางขายน้อยกว่า หนึ่งพัน เล่มอย่างให้ตัวอย่างที่ให้ดูตลาดเมื่อกี้นี้ แล้วก็จะมีก็จะมีเนี่ยค่ะเป็น Excel spreadsheet เนาะถ้าหากว่าคุณเคยซื้อตลาด หนึ่งพันสองร้อย อ่าตลาดสมุดโน้ต สามร้อย ตลาดอ่าสมุดโน้ตทำเงินก็เป็นคล้ายๆนั้นแต่ว่าทำใหม่หมดนะคะก็จะทำใหม่ทั้งหมดไม่ซ้ำกับแพ็คที่เคยวางขายก่อนหน้านี้ค่ะ ก็มีแบบนี้ค่ะก็จะมี keywords มาให้มีจำนวนหน้าโดยเฉลี่ย จำนวนหน้าโดยเฉลี่ยแล้วก็จำนวนเล่มที่วางขายอยู่แล้วก็ราคาประมาณโดยเฉลี่ยเท่าไหร่จำนวนค้นหาต่อเดือน ยอดขายเฉลี่ยต่อเดือนแล้วก็ความยากง่าย competitive score นี่คืออะไรก็คือยิ่งตัวเลขสูงๆก็ ก็จะเจาะตลาดยากประมาณนี้ตัวเลขต่ำๆก็ทำได้ง่ายประมาณนี้ แล้วก็ ก็ก็จะเห็นว่าเห็นว่าถ้าเป็น เจ็ดสิบสี่ อันอย่างตัวอย่างที่ให้มาก็คือมีวางขายก็ เจ็ดสิบสี่ ก็ตัวเลข competitive score ก็จะ เหลือจะจะจะต่ำกว่าก็แค่ สี่สิบ ก็อันแพ็คนี้ก็คุณไม่ต้องเสียเวลาหาตลาดเองแค่ทำปกหา keyword อัปโหลดไฟล์ก็ทำเงิน passive income ได้แล้ว ก็เป็นปัญหาต้นๆไปต่อเป็นหนึ่งในปัญหาอันดับต้นๆของคนทำธุรกิจนี้โดยเฉพาะแล้วก็ หาตลาดยังไงก็อย่างที่แจ้งถ้าหากว่าก็เป็นตลาดที่แบบเราก็ไม่ได้คิดใช่ไหมถ้าถ้าเราไม่ได้ใช้ซอฟต์แวร์นี้ก็ไม่ได้คิดว่าอ๋อ มีตลาดแบบนี้ด้วยเป็นที่ให้ดู gymnastics แล้วก็ของเด็กผู้หญิงก็จะมีที่เป็น Cool Animals เป็นระบุสมุดลายบายสี แล้วก็อันนี้เป็น ปี เก้าสิบ ก็จะเป็นแบบตลาด ถ้าเราไม่ใช้ซอฟต์แวร์เนี่ยก็ บอกยากมากที่จะไปหาแต่ละตลาดเองกรณีที่คุณต้องการให้ประหยัดเวลา ก็ต้องการ แพ็คนี้ก็ราคาถูกอะค่ะ แค่ เก้าเก้าห้า เท่านั้นนะคะคุณชำระเงินเข้ามาภายในสิ้นเดือนนี้ค่ะ ก็หลังจากนั้นแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาก็จะปรับราคาเป็น หนึ่งสองเก้าห้า แล้วก็อันนี้จะคาดว่าจะทำเสร็จวันจันทร์ที่จะถึงวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด หากคุณสนใจก็ ต้องการราคาพิเศษก็ช่วยชำระเงินเข้ามาภายในสิ้นเดือนนี้ด้วยค่ะ ราคาเป็น Early Bird แค่ เก้าเก้าห้า ก็หลังจากที่คุณได้ ได้ได้ตลาดนี้แล้วคุณก็สามารถที่จะออกแบบโปรหา keyword ทำ หา keyword เขียน description อะไรวางขายทำแพ็คเนื้อใน interior ก็วางขายได้ทันทีอ๋ออันนี้งั้นเนื่องจากเป็นสินค้าดิจิทัลจึงไม่สามารถคืนเงินได้ค่ะ ก็ถ้าคุณต้องการ ที่จะสั่งจองแพ็คนี้ช่วยติดต่อเมย์มาทาง Line ก็ลิงก์จะอยู่ใน description แล้วก็ pin comment ด้านด้านล่างวิดีโอคลิปนี้แล้วก็ ก็อย่างที่แจ้งค่ะว่าคุณต้องการซอฟต์แวร์ Publisher Rocket ก็แนะนำให้รีบซื้อเลยถ้าพอมีงบมาค่ะ ก็เมย์จะทิ้งลิงก์ไว้ให้สำหรับติดต่อเมย์ได้ยังไง แล้วก็ปะคุณสามารถที่จะดาวน์โหลดสั่งซื้อ Publisher Rocket ได้ยังไง ก็ลิงก์จะอยู่ใน description แล้วก็ pin comment pin แรกใต้วิดีโอคลิปนี้ค่ะ ก็คงจะมีแค่นี้สำหรับวิดีโอคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่ติดตามแล้วก็ถ้าคนสนใจทำเงินออนไลน์ธุรกิจหลากหลายธุรกิจสมุดโน้ตธุรกิจ Etsy Print on Demand การสร้างแบรนด์ ก็การทำเงินจาก YouTube ธุรกิจ Affiliate Marketing มันก็มีเนื้อหาก็ประมาณนี้ก็จะเน้นทำเงินออนไลน์ Passive Income ก็อย่าลืมคลิก subscribe แล้วก็คลิกตรง bell notification รูปกระดิ่งก็หากไม่อัปโหลด วิดีโอคลิปใหม่ๆก็จะระบบก็จะแจ้งให้คุณทราบโอ้ ไม่ไม่รู้ ว่า สะกดผิดตั้งแต่เมื่อไหร่ ก็อันนี้มันก็มีคลิปที่ทำหลากหลายก็วันนี้ เฉพาะวันนี้ก็ทำไป สามสี่ คลิปแล้วก็ก็จะค่อยๆทยอยให้ทุกคนได้ดูกันก็หลากหลายหัวข้ออย่างที่แจ้งคิดว่าคงจะมีแค่นี้ก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามไว้พรุ่งไหนในอังกฤษสนอบวันนี้มาค่ะลาไปก่อนสวัสดีค่ะ